สวัสดีครับ ผมโอมมะโฮเบต้ากลูแคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเคสไข้หัดแมวนะครับ ทั้งหมด สอง เคส ก็ จะได้เป็นแนวทางในการรักษาด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยมีความมั่นใจเฉพาะมะโฮเบต้ากลูแคนเท่านั้นนะครับ ก็ทำทางด้านนี้มาหลายปีแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเคสที่หนึ่งกันนะครับ ก็เคสนี้ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ น้องแมวก็ป่วยเป็นไข้หัดนะครับ แล้วเขาทักเข้ามาใน Facebook นะครับ ก็แจ้งน้ำหนักตัวครับ ไม่มีอะไร เมื่อวานอึไหลทั้งวัน แต่วันนี้หยุดอึหยุดไหลแล้ว แต่ว่ามีอาการอาเจียนเข้ามา ไปหาหมอ หมอบอกว่าให้ทำใจค่ะ แล้วแล้วก็วันเดียวกันนะครับ สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที อันนี้คือผมส่งแก๊ปให้ลูกค้านะครับ ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพนะครับ ก็มีการกินไปแล้วตอนบ่ายสามแล้วก็สามทุ่มครึ่งนะครับ น้องดีขึ้นค่ะ จากนอนซม ตอนนี้ลุกขึ้นนั่งและเดินได้ค่ะ ลักษณะก็คือเขามีแรงแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าปริมาณมันเหมาะสมนะครับ วันที่ สิบห้า เดือนธันวานะครับ สองพันสิบแปด ก็คืออีก ห้า วันถัดมานะครับ เขาก็มีการทักเข้ามานะครับ แล้วก็ก็เหมือนแจ้งข่าวครับว่าน้องดีขึ้นมากค่ะ กินได้แล้วค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะ ก็บอกว่าเป็นมาก่อน ห้า วันแล้วค่ะ คืออาการแย่มากๆ ก่อนได้มามะโฮ จากกินยังไม่หมดซอง ก็เริ่มกินข้าวกินน้ำได้ค่ะ มื้อแรกเขาหลังจากไม่ได้กินใดๆเลยมา หก วัน อันนี้น่าจะเป็นคลิปน้องแมวเริ่มกิน
สูงสุดครบทุกเรื่องการลงทุน
มื้อแรกนะครับ
สิบสี่ถึงสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่เจ้าของถ่ายมาให้ดูนะครับ
สกายฮอลล์ชั้น สาม เซ็นทรัลลาดพร้าว
อันนี้เป็นทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวต่อไปเคสที่สองเป็นทาง ไลน์ครับ อันนี้เคสวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มีการโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะมาขอแก้ไขที่อยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไร แล้ววันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ สองพันสิบเก้า พี่เขาก็สั่งมะโฮเพิ่มหนึ่งกล่องนะครับ เราก็เลยสอบถามไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แข็งแรงมากขึ้นมากค่ะ แต่จะให้เขากินต่อจะมีอันตรายไหมคะ กินได้เลยครับ ไม่มีอันตราย ลักษณะนี้ควรจะกินต่อ สาม เดือนนะครับสำหรับเชื้อไข้หัดที่เหมือนจะหายแล้วนะครับ แมวพี่ที่ให้คีโมหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ เป็นหัดแมวค่ะ ลักษณะที่ผมอาจจะลืมๆไปหน่อยนะครับ กลับมาจากโรงพยาบาลเพราะอาการไม่ดีขึ้นค่ะ แต่กินยาหมอที่บ้านพร้อมกับยาเขียว แล้วกินมะโฮค่ะ แล้วยังไม่ไปหาหมออีก เขาแข็งแรงร่าเริงขึ้นมากค่ะ เป็นลูกแมวอายุ สี่ เดือน แต่อีกสองตัวตายที่โรงพยาบาลค่ะ ก็เลยทดลองตัวนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากครับ